สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ มีผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ มาเตรียมจัดส่งให้กับคุณนะคะ คุณพี่นะคะศศิวิมลนะคะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดผ้าถุงนะคะ แบบป้ายติดตะขอเข้ามา2ตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะบอกว่าขอเป็นฝั่งซ้ายทบขวานะคะ ฝั่งซ้ายทบขวาเนาะนี่ค่ะ คุณลูกค้าแจ้งได้นะคะ แจ้งได้นะคะว่า ตะขอตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะติดตรงไหนนะคะ คุณลูกค้าแจ้งได้นะคะ อยู่ฝั่งไหนนะคะ ของคุณลูกค้านะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะสีเทา สีเทาสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ สีเทาเข้ม นี่ผ้าฝ้ายแพรวาสีเทาเข้มค่ะ แบบป้ายติดตะขอตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเอวอยู่ที่38เอว38สะโพก42นะคะ และความยาวอยู่ที่34ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ วัดจากไหนวัดจากผ้าถุงผืนปัจจุบัน วัดจากผ้าถุงผืนปัจจุบันที่คุณลูกค้าสวมใส่อยู่นะคะ วัดจากไหนวัดจากผ้าถุงผืนปัจจุบันนะคะ ที่คุณลูกค้าสวมใส่อยู่เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าใส่อันไหนพอดีสวยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวนุ่นตัดให้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคุณลูกค้าก็จะได้ สั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยคุณลูกค้าสั่งตัดเสร็จปุ๊บคุณลูกค้าก็จะได้เอาไปสวมใส่ได้เลยนะ คุณลูกค้านะขอข้อมูลจริงตรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขนะคะ คุณลูกค้านะมันยุ่งยากเพิ่มต้องไปแก้ต้องไปหาช่างจ้างเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะให้ตัดจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแล้วไปสวมใส่ได้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะดูสิสีเทาเข้มค่ะสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เอว38สะโพก42ความยาว34ค่ะ คุณลูกค้าคะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะ 1,790 บาท 1,790 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะอัดผ้ากาวนะคะอัดผ้ากาวเต็มตัวผืนเต็มผืนแบบนี้เลยนะแบ่งเป็น3ซีกแบบนี้นะคะ งานผ้าถุงนะคะ ผ้าป้ายนะคะนี่ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะโทรเข้ามาค่ะ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอค่ะ 1,790 บาทลายแพรวาสีเทาเข้มค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ติดตะขอด้านใน ติดตะขอด้านนอก จบเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปหาเสื้อใส่ได้เลยสบายมากๆนะคะ หาเสื้อสีพื้นนะคะ เสื้อผ้าไหมนะคะ เสื้อผ้าลูกไม้นะคะ เสื้อผ้าฝ้ายที่เรามีอยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ไปตัดไปแดบใส่กันได้เลยนะคะ ใส่กับได้หลากหลายเฉดหลากหลายสีนะคะ คุณลูกค้านะสีเทาเข้มจ้า 1,790 บาทค่ะ ของคุณพี่นะคะ สั่งตัดให้กับคุณย่านะคะ โอ้ใช่อันนี้ก็เป็นของคุณย่านะคะ ของคุณพี่ศศิวิมลอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณลูกค้านะคะ ซื้อฝากนะเนี่ย ซื้อตัดให้เทศกาลสงกรานต์เนาะนี่ค่ะ เตรียมไว้เลยเพราะบอกว่าเดี๋ยว ถ้าเป็นคิวตัดตอนเดือนเมษาอย่างเงี้ยค่ะ กลัวไม่ทันเนาะก็เลยเร่งตัดให้เลยค่ะนี่ค่ะต่อไปค่ะ สั่งตัดเข้ามา2ผืน อันนี้ลายอะไร ลายตะขอค่ะ ลายขอสีดำค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายตะขอสีดำนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนลายตะขอสีดำนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ อยากนะคะต้องการเนาะต้องการสั่งตัดนะคะ ติดไว้ได้เลยนะ สั่งตัดติดไว้ได้เลยค่ะ มีติดตู้ไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะใส่เอวเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ มีติดตู้ไว้สักผืนหนึ่งนะคะ คุณพี่ขาผ้าถุงสีดำเนาะลายตะขอสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษราคาจัดโปรโมชั่นเนาะ1,390 บาท 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้านี่ค่ะเนาะแจ้งเอวนะคะ เอวสะโพกแล้วก็ความยาวเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าดู ด้านในค่ะ อัดผ้ากาวอัดชั้นให้อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ คงทนมากนะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆรีดง่ายมากๆแล้วผ้าทิ้งตัวสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ มันมีความนุ่มความผิวอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นุ่มผิวสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มด้วยนะคะสีสวยมากเลยนะ ซื้อ สั่งตัดเข้ามาค่ะ ติดไว้นะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ ติดไว้ในตู้สักหนึ่งตัวนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ ตัดเข้าไว้เลยนี่ค่ะไงก็ต้องได้ใช้ได้ใส่นะคุณลูกค้านะนี่ค่ะ 1,390 บาท ถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอลายตะขอนะคะต้องเป็นลายตะขอนะคะ ถึงจะเป็นราคานี้นะคุณลูกค้านะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง2ตะกอนะคะ สีดำค่ะ ราคานะคะ ราคาค่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้ค่ะ ราคา 1,390 บาท 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะโทรเข้ามาค่ะ 0890416008 ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจัดส่งนะคะ ขออนุญาตจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่ศศิวิมลนะคะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ